สส.สหรัฐผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อยุติชัตดาวน์ที่ยาวนานครั้งประวัติศาสตร์ แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ใครคาดคิดและเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในปัจจุบันการยุติชัตดาวน์นี้เป็นการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างของสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกรัฐสภามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความแตกขั้นของความคิดเห็นและการต่อต้านระหว่างฝั่งเดโมแครตและฝั่งเดโมแครต ดังนั้นมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นและผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อยุติการปิดหน่วยงานรัฐบาล ซึ่งเป็นการยุติชัตดาวน์ที่ยาวนานครั้งประวัติศาสตร์ 42 วันการลงมตินี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด 222 คน ซึ่งเป็นการแสดงความเห็นต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างฝั่งเดโมแครตและฝั่งเดโมแครตการยุติชัตดาวน์นี้เป็นผลจากการคัดค้านร่างกฎหมายงบประมาณจากสมาชิกพรรคเดโมแครตส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างและการต่อต้านระหว่างฝั่งเดโมแครตและฝั่งเดโมแครต แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในปัจจุบัน เพราะการยุติชัตดาวน์นี้มีผลกระทบต่อการดำเนินงานของรัฐบาลและประชาชนอย่างมากการปิดหน่วยงานรัฐบาลสิ้นสุดลงแล้ว แต่การกลับมาดำเนินงานระบบราชการของรัฐบาลกลางอาจยังคงต้องใช้เวลาหลายวันการหยุดทำการของรัฐบาลทำให้มีผลกระทบต่อการเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญโดยเรื่องที่ได้รับความสนใจมากคือรายงานการจ้างงานและดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนตุลาคม ซึ่งมีความสำคัญต่อการวิเคราะห์เศรษฐกิจและการตัดสินใจของผู้ลงทุน และนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในปัจจุบันการยุติชัตดาวน์นี้เป็นการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างของสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกรัฐสภามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความแตกขั้นของความคิดเห็นและการต่อต้านระหว่างฝั่งเดโมแครตและฝั่งเดโมแครตการยุติชัตดาวน์นี้เป็นสิ่งที่ไม่ใครคาดคิดและมีผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศอย่างมาก มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความแตกขั้นของความคิดเห็นและการต่อต้านระหว่างฝั่งเดโมแครตและฝั่งเดโมแครต ดังนั้นมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นและผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ขอให้คุณสนใจติดตามข่าวสารและอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยุติชัตดาวน์นี้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความแตกขั้นของความคิดเห็นและการต่อต้านระหว่างฝั่งเดโมแครตและฝั่งเดโมแครตคุณคิดอย่างไรกับการยุติชัตดาวน์นี้ คุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญหรือไม่ มีความเห็นอย่างไรกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ